นีฮาว สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะนำเสนอเกี่ยวกับการรวมกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนสำหรับหัวข้อที่พวกเราได้รับนำเสนอนะครับ จะเป็นประเทศสิงคโปร์นะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
พี่คะพี่คะฟังเพลงอะไรอยู่เหรอคะ
อาเซียน Join Heart ครับ
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย
ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community หรือ เอ อี ซี คือหนึ่งในสามเสาหลักของประชาคมอาเซียน ซึ่งมุ่งเน้นการรวมตัวกันทางเศรษฐกิจ อาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ เพื่อสร้างภูมิภาคอาเซียนให้มีตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน มีความสามารถในการแข่งขันสูง และมีการพัฒนาอย่างทั่วถึง เอ อี ซี เริ่มต้นในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือคริสตศักราช สองพันสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดตลาดและฐานการผลิตเดียวกันระหว่างประเทศสมาชิก ประเทศสมาชิกใน เอ อี ซี มีทั้งหมด สิบ ประเทศ มาเลเซีย พม่า กัมพูชา ลาว ไทย สิงคโปร์ เวียดนาม บรูไน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ความสำคัญของประชาคมอาเซียน หนึ่ง สร้างตลาดเดียว เปิดโอกาสให้สินค้า บริการ การลงทุน และแรงงานฝีมือ เคลื่อนย้ายได้อย่างเสรี สอง เพิ่มอำนาจต่อรอง การรวมกลุ่มทำให้เศรษฐกิจมีน้ำหนักในเวทีเศรษฐกิจโลก สามารถเจรจาการค้าเสรีกับประเทศอื่นได้อย่างเข้มแข็ง สาม ส่งเสริมการลงทุน นักลงทุนมีความมั่นใจมากขึ้น เนื่องจากกฎระเบียบที่สอดคล้องกัน สี่ ยกระดับคุณภาพชีวิต การเติบโตทางเศรษฐกิจ ช่วยลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำและเพิ่มโอกาสการจ้างงาน ห้า เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ประเทศในอาเซียนสามารถร่วมมือเพื่อแข่งขันในระดับโลกได้ และต่อมานะครับผม เหตุผลนะครับที่ต้องมีการรวมกลุ่มกันนะครับ หนึ่ง ก็เพื่อการพึ่งพาทางเศรษฐกิจระหว่างกัน ประเทศในอาเซียนนะครับ มีการค้าขายและลงทุนระหว่างกันมากขึ้น สอง นะครับผม แรงกดดันจากโลกาภิวัตน์นะครับผม เพื่อให้เรานะครับสามารถแข่งขันกับกลุ่มอื่นที่เป็นเศรษฐกิจใหญ่ๆได้ เช่น สหภาพยุโรปนะครับผม สาม นะครับผม ลดความเหลื่อมล้ำในภูมิภาค ประเทศที่พัฒนาแล้วในอาเซียนสามารถช่วยเหลือประเทศที่กำลังจะพัฒนาได้ เช่น ลาว กัมพูชา เมียนมา เป็นต้นนะครับผม สี่ นะครับ ส่งเสริมเสถียรภาพทางการเมืองและสังคม ความร่วมมือทางเศรษฐกิจช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างประเทศได้ และ ห้า นะครับผม เตรียมพร้อมต่อวิกฤตเศรษฐกิจนะครับผม การรวมกลุ่มนะครับทำให้เราสามารถตั้งกลไกรับมือร่วมกันได้ดีกว่าครับผม นายกรัฐมนตรีของประเทศสิงคโปร์นะครับก็คือนายลอเรนฟองนะครับผม สิงคโปร์นะครับเข้าร่วมอาเซียนพร้อมกับอีก สี่ ประเทศก็จะมีประเทศฟิลิปปินส์ ไทย มาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซียนะครับผม ตึกสำนักงานใหญ่ของอาเซียนอยู่ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียครับผม ต่อมานะครับสำหรับสภาพภูมิประเทศของประเทศสิงคโปร์นะครับผม ภาคกลางและภาคตะวันตกเป็นเนินเขา ซึ่งเนินเขาทางภาคกลางเป็นเนินเขาที่สูงที่สุดของประเทศสิงคโปร์นะครับ สูงอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยหกสิบห้า เมตร เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญของประเทศสิงคโปร์ พื้นที่ภาคตะวันออกเป็นที่ราบต่ำ มีพื้นที่บริเวณชายฝั่งเว้าแหว่งเหมาะที่จะเป็นท่าเรือครับสำหรับสภาพภูมิอากาศของประเทศสิงคโปร์นะครับผม ประเทศสิงคโปร์มีอากาศร้อนชื้นตลอดทั้งปี อุณหภูมิจะค่อนข้างคงที่และอบอุ่น โดยมีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สิงคโปร์ได้รับผลกระทบจากลมมรสุม ทำให้มีฝนตกตลอดทั้งปีนะครับผม โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคมครับสำหรับระบอบการปกครองของประเทศสิงคโปร์นะครับผม ประเทศสิงคโปร์ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา มีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด แบ่งอำนาจการปกครองออกเป็น สาม ส่วนก็คือ หนึ่ง สภาบริหาร สอง รัฐสภา และ สาม สภาตุลาการนะครับผม หนึ่ง สภาบริหารประกอบด้วยประธานาธิบดีและคณะรัฐมนตรี ซึ่งมีหน้าที่บริหารประเทศผ่านกระทรวง ทบวง กรม และหน่วยงานในสังกัดราชการอื่นๆ สอง รัฐสภา มาจากการเลือกตั้งทั่วไป ครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรวม แปดสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นฝ่ายรัฐบาลรวม แปดสิบเอ็ด คน และฝ่ายค้านมีทั้งหมด หก คน สาม สภาตุลาการแบ่งออกเป็น สอง ระดับก็คือศาลชั้นต้นและศาลฎีกา สำหรับสกุลเงินของประเทศสิงคโปร์นะครับ สกุลเงินของประเทศสิงคโปร์ก็คือเงินสกุลดอลลาร์สิงคโปร์ สามารถแยกออกได้เป็น สอง ประเภทก็คือ ธนบัตรและเหรียญกษาปณ์นะครับผม ปัจจุบันสิงคโปร์ใช้สกุลเงินดอลลาร์สิงคโปร์ในการดำเนินธุรกรรมทางการเงินภายในประเทศต่อมานะครับ เวลาสิงคโปร์กับเวลาไทย สิงคโปร์ตั้งอยู่ในโซนเวลา จี เอ็ม ที บวกแปด เวลามาตรฐานสิงคโปร์หรือ เอส จี ที ในขณะที่ประเทศไทยอยู่ในโซนเวลา จี เอ็ม ที บวกเจ็ด เวลามาตรฐานอินโดจีนหรือ ไอ ซี ที ความแตกต่างนี้ทำให้เวลาสิงคโปร์เร็วกว่าเวลาไทย หนึ่ง ชั่วโมงเต็ม ซึ่งความแตกต่างนี้คงตลอดทั้งปี เนื่องจากทั้งสองประเทศไม่มีการปรับเวลาตามฤดูกาล ต่อมานะครับ ศาสนา ศาสนาในประเทศสิงคโปร์มีความโดดเด่นด้านความหลากหลาย จากการอาศัยอยู่ร่วมกันแบบสังคมพหุรัก ก็คือว่าประเทศสิงคโปร์ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหม้อหลอมรวมของศาสนาต่างๆ ที่มีอยู่ทั่วโลก องค์กรศาสนานานาชาติสิงคโปร์ได้ให้การรับรองศาสนา สิบ ศาสนา จากการวิเคราะห์ของสำนักงานวิจัยเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าประเทศสิงคโปร์เป็นชาติที่มีศาสนาหลากหลายมากที่สุด และนี่นะครับก็คือศาสนาที่อาศัยอยู่ในทั่วทุกประเทศของสิงคโปร์นะครับผม จะมีศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ลัทธิเต๋าฮินดูอื่นๆ และไม่มีศาสนาก็มีนะครับผม ต่อมานะครับ ภาษา ภาษาประจำชาติของประเทศสิงคโปร์ก็คือภาษามาลายู ภาษาราชการนะครับมีทั้งหมด สี่ ภาษาก็คือ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนกลาง ภาษาทมิฬและภาษามาลายูนะครับสำหรับภาษาธุรกิจและการบริหารคือภาษาอังกฤษสำหรับประชากรของประเทศสิงคโปร์นะครับ ประชากรของประเทศสิงคโปร์มีประมาณ ห้าจุดหกสี่ ล้านคน โดยแบ่งเป็นผู้ถือสัญชาติประเทศสิงคโปร์ สามจุดหกสี่ ล้านคน ผู้มีถิ่นพำนักถาวร ศูนย์จุดห้าสอง ล้านคน ผู้มีถิ่นพำนักชั่วคราว หนึ่งจุดสี่แปด ล้านคน ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวจีน เจ็ดสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศมาเล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอินเดีย แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับอาหารที่เป็นของที่ขึ้นชื่อของประเทศสิงคโปร์นะครับ ก็จะเป็นลักชาเลอมักนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่กะทิ คล้ายๆข้าวซอยของประเทศไทยครับผม ส่วนดอกไม้จะเป็นกล้วยไม้แวนด้ามิสโจควิมนะครับผม ต่อมานะครับ สินค้านำเข้าและส่งออกนะครับ สินค้านำเข้าที่สำคัญนะครับ ก็จะมีน้ำมันปิโตรเลียมและน้ำมันดิบ แผงวงจรไฟฟ้า ทองคำเครื่องจักรและอุปกรณ์ แล้วก็มีอาหารและก็วัตถุดิบด้วยนะครับผมสำหรับสินค้านำออกที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นเครื่องจักรไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ น้ำมันสำเร็จรูป อัญมณีและเครื่องประดับ แล้วก็เคมีภัณฑ์ครับ ต่อมานะครับ ข้อมูลด้านเศรษฐกิจนะครับ สภาวะเศรษฐกิจของสิงคโปร์นะครับ ถือว่าแข็งแกร่งและมีการพัฒนาที่สูงมาก สิงคโปร์เป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญของโลกนะครับ โดยเฉพาะด้านการค้า การเงิน และก็เทคโนโลยีนะครับสำหรับจุดแข็งของสิงคโปร์นะครับ จะเป็นระบบเศรษฐกิจแบบเปิด โครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยนะครับผม สถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันของสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง โดย จี ดี พี ในไตรมาสที่ สี่ ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ขยายตัวถึง สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบเท่าปีต่อปีครับผม ต่อมานะครับผม เครื่องชี้วัดเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ จี ดี พี การส่งออกการนำเข้า อัตราเงินเฟ้อ อัตราการว่างงาน และค่าเงินดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์เป็นศูนย์กลางทางการเงินและการค้าที่สำคัญของโลกนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ นโยบายการค้าต่างประเทศและการค้าระหว่างประเทศนะครับผม นโยบายที่สำคัญนะครับ ก็จะมีการค้าเสรี สิงคโปร์มีนโยบายการส่งเสริมการค้าเสรีอย่างแข็งขันนะครับผม การเปิดเสรีทางเศรษฐกิจ สิงคโปร์ส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศและเปิดรับการแข่งขันทางการค้า การเป็นศูนย์กลางทางการค้า สิงคโปร์มีเป้าหมายที่จะเป็นศูนย์กลางทางการค้าและการเงินที่สำคัญของโลก การสร้างความสัมพันธ์ทางการค้า สิงคโปร์สร้างความสัมพันธ์ทางการค้ากับนานาประเทศ ความร่วมมือระหว่างประเทศ สิงคโปร์เข้าร่วมในองค์กรระหว่างประเทศ และส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับประเทศต่างๆ ครับผม สุดท้ายนี้กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณ นีเห่า นีเห่า และนีเห่าครับ